เสียวมาบางส่วน แล้วเอาน้ำจากศาลาขาวบางส่วน นะครับ เดี๋ยวผ่านไปดูภาพที่ทาง ครับ ไม่พอละ
น้ำเข้ามาเต็มประสิทธิภาพของคลองเหมือนกัน 40 คิว 40 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
4 ตัว 5 ตัวเป็นพวง
ฮะแล้วเรามีแนวโน้มที่จะส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวในเขตชลประทานยังไงบ้างครับผม
ครับในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับนี่ก็ถือ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับในช่วงของข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแตงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับตำรวจรวบมือปืนที่ก่อเหตุยิงเจ้าของศูนย์การค้าตังหัวได้แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้เร่งหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งพบหิ่งห้อยนับแสนตัวได้บินมารวมตัวกันอยู่ในสวนมะม่วงของชาวบ้านที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีเปิดเส้นทาง Food Fun Sun Sail เทศกาลต้อนรับลมหนาวอำเภอด่านช้างซึ่งในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปกันที่เขื่อนกระเสียวไปพบกับกิจกรรมตกปลาปั่นจักรยานและร่องเรือชมเขื่อนและในช่วงข่าวรอบวันพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายละเอียดข่าวในช่วงหน้า พบหิ่งห้อยนับแสนตัวได้บินมารวมตัวกันอยู่ภายในสวนมะม่วงของชาวบ้านที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ที่จังหวัดสุพรรณบุรีผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บ้านเขาดินหมู่ที่ 2 ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีมีหิ่งห้อยนับแสนตัวพากันมาบินส่องแสงอยู่ในสวนมะม่วงจึงไปตรวจสอบพบที่ริมถนนสายบ้านเขาดินท่าเสด็จซึ่งเป็นสวนมะม่วงของนางเจิมเชื้อสายสิทธิ์มีหิ่งห้อยนับแสนตัวบินเกาะกลุ่มเป็นสายส่องแสงประกายระยิบระยับ และจากการสอบถามนางเจิมเจ้าของสวนมะม่วงเล่าว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นหิ่งห้อยจำนวนมากขนาดนี้ตนทำสวนมะม่วงไว้ประมาณ10 ไร่ทุกปีจะมีหิ่งห้อยไม่กี่ตัวแต่ในปีนี้สวนมะม่วงถูกน้ำท่วมขังและหลังจากระดับน้ำลดลงได้ประมาณ7 วันที่ผ่านมาสังเกตเห็นหิ่งห้อยบินเข้ามาในสวนเริ่มตั้งแต่ไม่กี่ร้อยตัว จากนั้นได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นนับแสนตัวอย่างที่เห็น หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวและบอกต่อกันมาทำให้มีชาวบ้านพากันมาดูเป็นจำนวนมาก โดยหิ่งห้อยจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่หัวค่ำจนถึงประมาณ4 ทุ่ม จากนั้นเจ้าหิ่งห้อยก็จะค่อยๆหายไป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีได้เปิดเส้นทางท่องเที่ยว Food Fun Sun Sail เทศกาลต้อนรับลมหนาวอำเภอด่านช้าง ซึ่งในวันนี้เราจะไปกันที่เขื่อนกระเสียว พบกับกิจกรรมการปั่นจักรยานล่องเรือ ขอไปครับปั่นจักรยานตกปลาและล่องเรือชมเขื่อนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครับขณะนี้เรามาอยู่จุดชมวิวของเขื่อนกระเสียว ถือว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และ วันนี้นับเป็นครั้งแรกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้มา ล่อง ชมความงามของทิวทัศน์ทัศนียภาพ ในน้ำหรือเหนือเขื่อนของเขื่อนกระเสียวนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านชลประทานของเขื่อนกระเสียวนะครับ จะมาให้รายละเอียดว่า ความเป็นมาเป็นไปของเขื่อนกระเสียวนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ก่อตั้งหรือก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนนะครับแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้อย่างไรบ้างนะครับต้องขอรบกวนทางท่านผอ.ได้ให้ข้อมูลนะครับผม
ครับ ครับผม อ๋อครับผมในส่วนของเขื่อนกระเสียวนะครับก็ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2509 นะครับแล้วก็ ใช้ระยะเวลาประมาณ 16 ปี ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีการปรับแก้ไขเป็นบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องฐานรากเลยใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแล้วก็แล้วเสร็จจนกระทั่งสามารถเก็บกักน้ำได้ในปี 2525 นะครับถึงจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ในส่วนของตัวเขื่อนนะครับก็มีความยาว 4,250 เมตร และ สามารถที่จะ จุหรือว่าเก็บกักน้ำได้ 240 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับพื้นที่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
โดยเฉพาะยิ่ง 4 อำเภอหลักๆ เช่นด่านช้างนะครับหนองยาไซเดิมบางนางบวชแล้วก็สามชุกเป็นบางส่วน
ครับ
โดยจะมีพื้นที่ชลประทานอยู่ 130,000 ไร่นะครับปัจจุบันณวันนี้นะครับคงในส่วนของตัวเขื่อนเนี่ยเก็บกักน้ำอยู่ที่
ฮะ
246.6 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
คิดก็ 103% เพราะว่า
ฮะ
ในช่วงก่อนที่จะ ฝนได้หลังจากที่ฝนได้หยุดลงไปแล้วนะครับก็ได้มีกลุ่มคณะกรรมการจัดการน้ำชลประทานหรือว่า JMC รวมทั้งเจ้าหน้าที่ชลประทานเนี่ยก็ได้นำกระสอบทรายขึ้นไปเสริมบนทางระบายน้ำล้นนะครับหรือว่าสปินเวย์นะฮะตรงนั้นขึ้นมาเพื่อเก็บกักน้ำให้สูงขึ้นแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในกิจการของทางด้านการเพาะปลูกนะครับด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ในเรื่องของประปาด้วยนะฮะตรงนี้เป็นหลักเลยครับผม
ครับ ครับ อ่ะ ครับผม ครับ ฮะ ครับก็ในส่วนที่ทางเขื่อนเนี่ยได้สนับสนุนในเรื่องของการเก็บกักน้ำใช้
ครับ
พื้นที่การเกษตรก็ดีนะครับหรือ
ครับ
ใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรต่างๆที่จะเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยนะฮะแล้วเรามีแนวโน้มที่จะส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวในเขตชลประทานยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวัตถุประสงค์หลักของกรมชลประทานที่ได้ดำเนินการไว้รวมทั้ง
ครับ
ในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะฮะซึ่งถือว่าตัว
ครับ
อ่างเก็บน้ำกระเสียวเนี่ยมีบทบาทเป็นอย่างมากในเรื่องการท่องเที่ยวปัจจุบันก็จัดเป็นหนึ่ง เขื่อนนะครับในเขตภาคกลางที่มีประชาชนได้มาเที่ยวชมเป็นจำนวนมาก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิด เหตุการณ์น้ำท่วมนะครับและประชาชนที่ต้องใช้เส้นทาง333เนี่ย
ฮะ
ก็พบว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่ผ่านมานะครับเข้ามาเที่ยวชม รวมทั้งได้ดูบรรยากาศของตัวเขื่อนที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับและแนวโน้มในเรื่องการท่องเที่ยว เนื่องจากว่าทางโครงการชลประทานสุพรรณบุรีนะครับก็ได้รับงบประมาณ 160 ล้านบาทในการจัดทำถนนรอบอ่างซึ่งจะถือว่าในอนาคตเนี่ยบริเวณตรงจุดนี้จะเป็นจุดทั้ง
ครับ
ประชาชนทั่วไปสามารถมาชมวิวได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะอาจจะเป็นโฮมสเตย์ก็ได้
ครับ ครับ
ในกรณีที่มีประชาชนหรือว่าบ้านพักของกลุ่มชาวบ้านเนี่ยจัดตั้งขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นทางด้านการท่องเที่ยวในการพัฒนาต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นว่า มันจะมีการพัฒนาถนนก็ดีอะไรต่างๆก็ดีแต่สิ่งที่ชาวสุพรรณบุรีกำลังภาคภูมิใจมาโดยตลอดนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จมา
ครับผม
แล้วก็มาเป็นจุดชมวิวที่สำคัญของจังหวัด
ครับ
แล้วคนสุพรรณกำลังภาคภูมิใจในสิ่งนี้
ครับ
ในอนาคตได้ทราบว่าท่านมีโครงการที่จะสร้างเป็นพระพาที่ประทับเคย
ครับ
ชมวิวตรงนี้นะครับ
ครับ
มีรายละเอียดของโครงการยังไงบ้างครับผม
ครับก็ขอ ย้อนเรื่องไปในอดีตนิดหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับแล้วก็เจ้าฟ้าหญิง จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์พระองค์ท่านได้เสด็จมาเพื่อมอบ ธงให้กับทางลูกเสือชาวบ้านนะครับและทรงกดปุ่มเปิด
ครับ
ป้ายโรงเรียนมหาแจ่มใสวิทยา3นั้นในช่วงเวลานั้นหลังจากที่เสร็จภารกิจทั้งสองอย่างนะครับพระองค์ท่านก็ได้เสด็จมาประทับณ
ครับ
พระพลาที่ประทับบน
ครับผม
เขื่อนกระเสียวอย่างนี้นะครับซึ่งในช่วงนั้นทางกรมชลประทานเองก็ได้จัดเป็นเหมือนกับพระพลาที่จะ รับรองพระองค์ท่านทั้ง 4พระองค์นะครับก็พักอยู่ตั้งแต่ช่วงบ่ายประมาณบ่าย
ครับ
3แล้วก็เสด็จกลับช่วงเกือบ6 โมงเย็น
โอ้โห
ก็ใช้เวลาที่ตรงจุดนี้นานมาก
ครับ ฮะ
ช่วงระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าพระพลาที่ประทับก็ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับภาคประชาชน
ครับ
ของอำเภอด่านช้างนะครับส่วนราชการ
ครับ
ร้านค้าบริษัทต่างๆก็มี ความเห็นพ้องต้องกันนะครับแล้วก็เป็นการเทิดเป็นเกียรติของพระองค์ท่านในวาระที่ครบรอบ7รอบ84พรรษานะครับก็มีแนวคิดโดยทางท่านนายอำเภอด่านช้างท่านนายอำเภอทัศนัย
ครับ
นะครับก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา และมีทาง สโมสรไลออนนะครับจะเป็นผู้ที่ร่วมในการจัดหาทุนแล้วก็บริหารในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ได้รับมางบประมาณที่จะมาปรับปรุงนะครับประมาณ2
ครับ
ล้านบาท
ครับ
ก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการ รับบริจาคนะฮะแล้วคาดว่า ประมาณสัก อาจจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นปีถ้าหากว่าได้รับงบประมาณเรียบร้อยเนี่ยคิดว่าโครงสร้างต่างๆคงจะแล้วเสร็จนะครับ
ครับท่านผู้ชมรายการครับสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เคยมาเสด็จที่นี่นับว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่เราควรจะระลึกและ ต้องทำนุบำรุงฉะนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีร่วมด้วยกับกรมชลประทานและกรมประมงครับสมาคมกิจท่องเที่ยวอยากเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันบริจาคทรัพย์นะครับที่จะทนุบำรุงสร้างเป็นพระพลานะครับให้เป็นที่ระลึกไว้กับแผ่นดินหรือมรดกของแผ่นดินหรือชาวสุพรรณบุรีเป็นที่ภาคภูมิใจนะครับและวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางกรมประมงนะครับซึ่งทำหน้าที่ที่จะอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมทางด้านการประมงในเขต เขื่อนกระเสียวนะครับ อยากจะให้ท่านได้พูดถึงการอนุรักษ์พันธุ์ปลาการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการประมงของเขื่อนกระเสียวครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำก่อนนะผมนายวิศักดิ์ก้องรัตนโกศลนะ
ครับ
หัวหน้าหน่วย ป้องกันและปราบปรามการประมงจืดเขื่อนกระเสียวนะ มีหน้าที่ภารกิจหลักนะในการควบคุม การทำประมงใน พระราชบัญญัติเนี่ย การประมงนะ2490นะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องควบคุม การทำประมงให้เป็นไปตามกฎหมายนะ
ครับ
มีภารกิจหลักอยู่ภารกิจที่สองก็คือภารกิจเกี่ยวกับ การสร้างชุมชนประมงต้นแบบนะ
ฮะ ฮะ
ให้สร้างจิตสำนึกของประชาชนให้มีความตระหนักและก็ จิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่นอะไรเนี่ยนะ
ธรรมชาติครับผมครับ
ในส่วนของเขื่อนเรานะเขื่อนกระเสียวเนี่ยจะมีจุดที่ห้ามทำการประมงอยู่3จุดนะคือห้ามทำการประมงทั้งปีเลย
ครับ ฮะ
จะมี3จุดคือตลอดแนวสันเขื่อนเนี่ย
ครับ
4,250 เมตรนะฮะออกไปนอกน่านน้ำจากริมสันเขื่อนออกไปนะ
ครับ
น่านน้ำประมาณ1 กิโลแล้วก็อีกจุดนึงก็คือตรงหน้าบริเวณ หน้าที่ทำการหน่วย
ฮะ
ประมาณอีก185 ไร่
ครับ
แล้วก็อีกจุดที่3คือจุดบริเวณ เขาจงอางนะ
ครับ
ตรงนั้นประมาณ200 ไร่
ฮะฮะ
นะมี3จุดที่ว่าห้ามทำการประมงตลอดทั้งปีเลย
ครับ
นะ
นั่นก็เป็นแนวทางในการอนุรักษ์นะฮะแล้วก็ส่งเสริมตลอดจน เป็นที่เพาะเลี้ยง
ครับ
ตัวอ่อนของ
ใช่
สัตว์ต่างๆหรือได้สัตว์ประมงต่างๆที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็เป็นทรัพยากรของแผ่นดินและก็ทรัพยากรของประเทศชาติรวมทั้ง ให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้แล้วก็มรดกของธรรมชาติเหล่านี้ด้วย ทีนี้อยากจะสอบถามว่าเรามีแนวทางในการที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพการประมงแล้วก็สามารถให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ เข้าไปจัดกิจกรรมอย่างเช่นเป็นเทศกาล หนึ่งไหมจะมีการเทศกาลตกปลาหรือล่องเรือชมเขื่อนกระเสียวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรามีโครงการอย่างไรบ้างกับท่านชลประทานและท่านประมงอะครับผม
ต้องเรียนถามท่านชลประทานกันเพราะว่าท่านเป็น
ครับ
ครับ
เจ้าของแหล่งน้ำนะฮะ
ฮะฮะ
ครับ
ในส่วนของผมก็ เกี่ยวกับ การ ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ผมเน้นเรื่องการอนุรักษ์เป็นส่วนใหญ่นะ
ครับครับผม
อนุรักษ์แล้วทีนี้กิจกรรมอื่นๆส่วนใหญ่จะไม่มีนะกิจกรรม
ครับ
ไอ้ที่ว่าเกี่ยวกับ เชิญ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้
ฮะฮะครับผม
ของเราจะเน้นในเรื่องของการ
อนุรักษ์
อนุรักษ์เป็นส่วนใหญ่ครับผมครับผม
ครับผม นะฮะในอนาคตเรา จะมีในช่วงหนึ่งเทศกาลหนึ่งผมได้ทราบว่านักท่องเที่ยวนะฮะช่วงเดือนเมษาช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากมายนะฮะมาเล่นหาดทรายกันก็อยู่ที่เขื่อนใช่ไหมครับในบริเวณนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ บางท่านเนี่ยก็อยากจะล่องเรือชมเขื่อนในอนาคตอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เรามีแนวคิดอย่างไรบ้างที่จะดำเนินการนะครับ
ในส่วนนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ในอนาคตเนี่ยสามารถที่ ถ้าในกรณีเกี่ยวกับระเบียบของสวัสดิการของกรมชลประทานนะครับสามารถที่จะรองรับในเรื่องของการจะให้ภาคเอกชน
ครับครับครับ ฮะฮะ ครับ
หรือว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามาใช้สถานที่
ครับ ฮะ
เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ในตรงจุดนี้นะฮะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ยินดีที่จะสานต่อนะครับรวมทั้งทำงานบูรณาการร่วมกันทั้งของทางประมงของทางการท่องเที่ยวนี้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของการที่จะส่งเสริมเกี่ยวทางด้านประมงเนี่ยก็คือเราก็อนุญาตนะครับประชาชนทั่วไปที่
ฮะ
ชื่นชอบในกีฬาตกปลาเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้บริเวณสถานที่ในเขตนี้ได้นะครับ
ครับ ผม ครับผม
ยกเว้นห้ามตามที่ทางประมงมีข้อกำหนดไว้นะครับในเรื่องของการจับปลา
ครับ
ในส่วนของแนวทางอื่นๆเนี่ย นอกเหนือจากวันนี้แล้วนะครับผมคิดว่าการที่ได้เจอกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในวันนี้
ครับ
ก็คิดว่า แนวโน้มของการที่จะปรับปรุงหรือว่าส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวเป็นรูปแบบขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ
ครับ ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองสำนักงานสุพรรณบุรีก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือคือเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนหมายถึงว่าเที่ยวไปอนุรักษ์ไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาแค่เพียงแต่ว่าวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่องเรือที่หน้าเขื่อนกระเสียวเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของผู้สื่อข่าวแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้ไม่ค่อยจะมีนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วถ้านักท่องเที่ยว มีโอกาสหรือสนใจนะครับมาเป็นหมู่คณะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าเรามีเรือประมงต่างๆที่เป็นเรือหาปลาในจุดต่างๆซึ่งมันเหนือเขื่อนออกไปไปดูการเขาเลี้ยงปลาใช่ไหมฮะเห็นกระชังปลาอะไรต่างๆนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับจะเป็นกระชังปลาครับครับผมฮะ
ในอนาคตเนี่ยนะครับก็คงจะมี ผู้ที่ประกอบการในพื้นที่นะครับเข้ามาร่วมกัน
ฮะ ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในด้านนี้ให้มากขึ้นแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่จะ
ครับ ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่ชาวสุพรรณบุรีได้เกิดความภาคภูมิใจ
ครับ ครับ
นะครับเที่ยวไปอนุรักษ์ไปนะครับ
ครับ
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับชลประทานจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับกรมประมงนะครับทางประมงจังหวัดสุพรรณบุรีและสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับก็ขอขอบคุณทางรายการและผู้ชมรายการว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาสขอให้ท่านมาร่องเรือสัมผัสบรรยากาศทิวทัศน์อันสวยงามของเขื่อนกระเสียวท่านจะประทับใจนะครับและประการสำคัญจุดชมวิวที่สำคัญที่เราภาคภูมิใจกันนะฮะคือพลับพลาที่เรากำลังจะสร้างในอนาคตช่วยกันบริจาคทรัพย์คนละเล็กละน้อยสร้างเป็นมรดกของแผ่นดินครับ เราเองการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านและขอกราบสวัสดี
ครับสวัสดีครับ